ใจใส ใส่ใจ
วันนี้ใจกล้ากระซิบบอกพี่หมอพ่อหมีว่าเจ้าบ่าวจะขอมาอยู่ด้วยเราไปติดตามกันนะครับว่าเจ้าบ่าวเป็นใคร
ใจกล้ากับเจ้าบ่าว บ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก หมาสีน้ำตาล ใจกล้าเดินผ่าน มันเดินตามมา ห้องห้อง ห้องห้อง มองดูใจกล้า วนไปวนมา อยู่หน้าบ้านเรา ใจกล้ามองมอง หมาจ้องไม่ถอย พ่อเห็น หมาน้อย นั่งคอยอยู่เฝ้า น่ารัก รู้เรื่อง ดูเชื่อง ไม่เบา รับหมา น้อยเข้า บ้านมา เลี้ยงดู บาวบาว บาวบาว เสียงเห่าอ่อนอ่อน ตัวเล็กปอนปอน ใจกล้ายืนคู่ พ่อตั้งชื่อให้ ใครๆก็รู้ เจ้าบ่าวมาอยู่ ที่บ้าน ด้วยกัน
เรามาวาดเจ้าบ่าวกันดีกว่านะครับเจ้าบ่าววาดง่ายมากเริ่มต้นจากหูแหลมๆเจ้าบ่าวหน้ากลมๆยังมีจมูกสีดำๆตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วงปากของเจ้าบ่าว จะเป็นทรงรีรีนิดนึงเจ้าบ่าวมีรอยยิ้มเติมลูกตาน่ารักเข้าไป เติมขาครับ ใส่ลำตัวให้เจ้าบ่าวนิดหนึ่งแล้วก็เจ้าบ่าวมีหางเจ้าบ่าวจะมีสีน้ำตาล เว้นหูเอาไว้นะครับเจ้าบ่าวหูขาวๆน่ารักน่ารักแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเจ้าบ่าวของเรา สนุกไหมครับน้องๆวาดเจ้าบ่าวกันส่งมาอวดกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ